ไทม์ไฟเออร์
ด่านที่เจ็ดผมนะก็ขอเป็น Red Ranger แล้วกันผมนะหรือก็คือเจ้า Time Red นั่นเอง
I love being a Power Ranger.
อ่า ด่านสุดท้ายผมนะนี่ final แล้ว นี่ การฆาตกรรมครั้งสุดท้ายผม
Oh no! Nadira and Frax were being escorted to prison, but an army of super powerful Cyclobots ambushed the convoy and released the
โอ้โหใช้เวลานานเหลือเกิน กว่าจะมาถึงเนี่ย โอ้ไม่นะ
criminals. Watch your back, Ranger.
ไอ อ่าเรียกว่าไงดีเจ้าพวกนาติลาแล้วก็แฝกเนี่ยมันถูกพาตัวไปที่เรือนจำผมนะแล้วก็กองทัพของไซโคบอทเนี่ย รู้สึกว่าตอนนี้มันจะมีพลังมหาศาลผมนะแล้วก็ได้ทำการโจมตีขบวนรถ ได้เป็นขบวนไอ้รถขนส่งพวก อาชญากรนะเออ แล้วก็ได้ทำการปล่อยตัวของอาชญากรที่ชั่วร้ายผมนะเราต้องระวังมากอืม โอเคสถานการณ์แย่ผมนะ นี่เกิดจลาจลขึ้น ไม่มีดาบด้วย <laughs> ตั้งแต่เล่นมานี่เป็นสังเกตคือไม่มีดาบนะมีแต่อาวุธหมัดนี่แหละ อือ อยู่ที่สูงไง อือ สวย มาจะขึ้นมาได้แล้ว เอ้ย ไหวเหลือเกิน ฮึบ อืมเรียบร้อย ต้องเอาเวลาไหม เต้นมาเนี่ยคือไม่เคยรักษาเวลาได้ดีเลยอะ <laughs> เอาสักหน่อยแล้วกัน ไหนก็ด่าสุดท้ายแล้ว เฮ้ยใช้พลังได้ นี่แน่ ระเบิดพลังจิต ไง อึ๊บ สวย อ่า มืดตึกตือ ทำไมมันมืดไปหมด
You'll need to find a switch. There must be one close by.
นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เราต้องหาสวิตช์ผมนะ รู้สึกว่าสวิตช์มันอยู่ใกล้ๆผมเพื่อหยุดอุปกรณ์ดังกล่าว อยู่ใกล้ๆ ตรงไหนวะ <coughs> ต้องกลับไปหรือเปล่า มันไม่น่าจะมีทางแล้วนะ ผมไม่อยากจะเสี่ยงนะผมว่าข้างล่างนี่แหละถูกต้องแล้ว โอเค ฮึบ เฮ้ยอย่า เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ไม่ดีละ อ๋อนี่ไง อืมสวิตช์อยู่ตรงนี้ผมนะ สอดสวิตช์แล้วแล้วก็กระโดดลงมา หาที่ก่อน มีทางไปไหมมีทางไปอยู่ครับ โอเค <coughs> เออขออภัยเจ็บคอ <laughs> พูดเยอะยังไม่ได้กินน้ำเลยเนี่ย มีของเลยนะ อ่าเหมือนจะเป็นกับดัก อ๋อ อันตรายนะเนี่ย โอเค โอ้ อึ๊บ ไปได้ไหม โดดไปอีกทีนึงแล้วกัน ฮึบ โอเค โอ้ยังมีอีก ฮึบ อันตรายเนี่ย ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวย ไม่รู้ว่าสวิตช์อะไรแต่กดไว้ก่อน อืม รองเท้าวิ่งไวผม
Great job, Ranger!
โอ้ my god
Shut off the cog machine. Watch out for those pistons.
อ๋อรู้สึกว่า เราจะต้องทำการปิดเครื่องจักรและฟันเฟืองผมนะแล้วก็ระวังด้วยเพราะว่า ไอ้เครื่องจักรพวกนี้มันทำ มันยังไง อ่ามันเหมือนว่ามันทำงานอย่างสมบูรณ์ผมนะเออ แล้วก็มันสามารถผลักให้เราตกได้เออ โอเค ในส่วนของเครื่องจักรผมนะแต่ละเครื่องเนี่ยมันจะทำงานแบบว่าไม่ตรงกัน เราจะต้องจับจังหวะแล้วก็รีบไปผมเออประมาณนี้ผมนะเออโอเค เราสามารถลงไปเอาไอเทมได้นะแต่ว่าถ้าเราลงไปเอาเนี่ยผมว่าน่าจะต้องไปเริ่มใหม่อ่ะอืม <coughs> เดี๋ยวเรา น่าจะไปต่อแล้วกันเพราะว่า ชีพจรเรายังเหลือไงก็คือ โอเคเราคงจะต้องหาทางไปก่อนนะ รู้สึกว่าน่าจะอยู่ทางซ้ายไหม ฮึบ โอ้ นี่ไงตรงนี้ก็มี อึ๊บ ใช้พลัง พลังไม่ได้ผล มันเหมือนเป็นที่แบบ อ๋อมันพูดยากเหมือนกันเนี่ย โอ้โหมันดัก มาดิ ระเบิดพลัง โอ้โอ้ระเบิดพลัง มันไม่ให้ระเบิดพลังครับมันจะตก เออ เอาไม่ตายหนึ่ง ไม่ตายเหรอ เอาไงเอาไง กดเบาๆได้ไหม ก็ได้อยู่แฮะ ขอบแข็งแกร่ง อันนี้ยากนะเนี่ย มันต้องค่อยๆไปอ่ะ <laughs> โอเคนี่มันยากนะมันต้องค่อยๆไป โอเค ว้ามีแก๊สนะผม โอเคตอนนี้มันเหมือนจะมีแก๊สนะผมนะ เรารอแก๊สปัญหาก่อนแล้วก็ โดดไปเลยเออ ฮึบเออ อันนี้สวิกไหม <laughs> ไม่ใช่ โอเค ฮึบย่าโอเค รอรอตรงนี้ก่อนแล้วกัน ฮึบ โอเค ใกล้ละใกล้ละใกล้ความจริงละ โอเค โดดทางนี้เออเรียบร้อย
We meet again?
อ่า
I knew my dad
ในที่สุดฉันก็เจอแค่แล้วน่าจะทรามฟอร์ส อ่าตัวของ ไอพ่อฉันเนี่ยจะไม่ทำไม่ทำให้ฉันเนี่ยติดคุกหรอกและฉันก็จะไม่ทำให้ อ่าพ่อเนี่ยต้องผิดหวังคือจะจะคือจะกำจัดเราอะแหละประมาณนั้น โอเค เอาของเสร็จละ แต่ว่าศัตรูมันอยู่ไกลผม โอเคเราต้องกำจัดเป้าหมายผมนะ รู้สึกว่าการต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยผมรู้สึก เหมือนเราเล่นด่านที่สองอ่ะ แล้วเราต้อง มันเหมือนว่า ถ้ามันอยู่ตรงกลางเราต้อง ใช้สายฟ้าเออ เข้าใจละ นี่แน่ เอาไปกิน ต้องต้องดูแล้วจับจังหวะผมนะ แต่ว่าเราต้องมาเสียเวลาเติมไอ้นี่แหละ โอเค ใช้แล้วรีบ โอ้โห รอไปก่อนโอเค สวย ยิงมาสวย นั่นแหละเออมันต้องล่อก่อนนะ ไง สวย เออ ต้อง ล่อก่อนล่อก่อนเรียบร้อย อืม มาดิ เออ เฮ้ย โยนมาก่อนโอเค คือตอนนี้ จะหมดไง <laughs> มันหนีไปละ ไม่โดนนะผมไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอเคหลบได้หลบได้ สวย ไปไหน อยู่ตรงนี้ โอ้คล้ายๆกับเล่นล็อกแมน เอ็กซ์ สี่ แล้ว สู้กับเจ้าตัวที่เป็นกวางเออ อารมณ์มันคล้ายๆกันเลยนะ ชาร์จพลังก่อน โอเค ฮึบ หวังว่าเราต้องสู้กับศัตรูเยอะเลยนะเนี่ย อ๋อ ไอหมอนี่ให้เราใช้เล่ห์เหลี่ยมในการปราบผมนะ อืม นายจะไม่มีทางที่จะทำลายกองทัพของเราอีกต่อไปคราวนี้แหละมันจะเป็นจุดจบของแก ใจเย็นนะครับ รู้สึกว่า เราจะต้องหา แหล่งพลังงานเล็กๆน้อยๆ เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้โยนลูกบอลเนี่ยเออ มันจะมีจุดเติมไหม ไม่มีนะมีอะไรไม่รู้แทนเนี่ย
Incredible work, Ranger! You now have all seven time artifacts.
อะไรเนี่ย
You will be well rewarded.
น่าทึ่งมากเรนเจอร์ตอนนี้เนี่ยเราได้รวบรวมสิ่งประดิษฐ์ทั้งเจ็ดเนี่ยครบแล้ว และหวังว่านายจะได้รับผลตอบแทนที่ดี ฉันอยากได้จุดเติมอันนี้มากกว่านะ โอ้โน ถ้าเราอยู่ตรงนี้แล้วเราโยนไปล่ะ <laughs> หมา ไอ้ถึงอยู่ โอเคเดี๋ยวผมผมขออันนี้ เอออันนี้แหละ อย่าอย่า รับบนพลังไฟ สวย เล็งดีๆหน่อย ไป เออ นี่แหละ แผนของเรา ไป โอเคมันน่าจะไม่พอละ ต้องบวก <laughs> ทีเดียวเลยฮะ ต้องบวก เฮ้ยยะ เป็นไง ฮึบ ฮึบยะ อุ้ยอีกสองที อื้อหืออื้อหือเรียบร้อย เวลาติดลบนะ นี่มีจุดเติม เติมได้มาเยอะนะ มีจุดอะไรอีกไหมเนี่ยอ๋อนี่ไงของจริง โอ้โหผมไม่น่า ไม่น่าจะสังเกตตรงนี้ก่อนนะ จะได้เหมือนกันนะเนี่ย ไปทางนี้ต่อ ขยับไม่ได้ครับ แต่ได้ละ แกเป็นใครเนี่ย อ๋อ โอ้แกทำได้อยู่แล้วเชียว และหลังจากนี้แหละ นายจะไม่มีทางให้ได้ไปต่อ <laughs> แกเป็นใครวะ <laughs> แลนซิกเหรอ แลนซิกเหรอ อ้า ท่าอะไรเนี่ยโคตรแรงเหลือเกิน นี่แน่ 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 โอ้โดนทีเดียวตาย อือ อือ หมดแล้ว อือ ตายซะเถอะแก ไอ้บ้าดิ ตายยังวะ
Ransik is mutating! Get ready for the toughest battle of your life!
โอ้ แลนซิกรู้สึกว่ามันจะกลายพันธุ์นะหลังจากนี้เลยจะเป็นการต่อสู้อันดุเดือด โอเค ไอ้หมอนี่มันขยายร่างได้ด้วยฮะ อ่ะ โอ้ อันนี้มันบอกว่าเรา ปลดล็อก Quantum Ranger ผมนะ unlock now อ่ะเออ นี่ขนาดว่าเราเล่นติดเวลาติดลบนะเลยยังปลดล็อกได้ <laughs> ก็ดี มา การต่อสู้ด่านที่เจ็ด นี่ Shadow Sword นะผม ไอ้ตรงนี้มันค่อนข้างเก่งนะ เฮ้ย ถอยก่อน โป๊เขาให้เป็นไง ฉันเป็น Shadow Sword นะ เอาไปกิน ท่านี้แรงครับผมว่าท่านี้แรง โอ้ เสียดายครับเสียดาย ใจเย็น เออ โอ้ หืมเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ผมไม่ได้กินหรอก เออ ฉันน่าจะได้อยู่นะ ฉันบุกต่อเนื่อง ตีมัน โอ้ โอ้ถอยมาก่อน เออ อีกทีนึงเรียบร้อย เนี่ยเจอ Shadow Sword เข้าไป โอ้โห save ก่อนละครับ เกิดอะไรขึ้น เอา เรียบร้อยเหรอ โอ้แปลว่าไอ้เมื่อไอ้เมื่อกี้นี่คือบอสสุดท้าย โอ้โห กว่าจะผ่าน กว่าจะจบ แต่ว่าเราอุตส่าห์ปลดล็อก Quantum Ranger นะ มันมีโอกาสได้เอาไปลองเล่นอยู่ไหม เออเดี๋ยวหาเวลาเอาไปลองเล่นแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมไปกินน้ำแป๊บนึงนะหิว <laughs> เออยังไม่ได้กินน้ำเลยคอแห้ง
ความรักที่เรามีอยู่ ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้าย ก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี